ไหนครับ
นี่ครับ
จับได้เยอะไหมครับ
จับได้เยอะครับ
ใครจับครับ
หนูครับ
น้องหลีจับเหรอครับ
ปลาเลยแล้วครับ
โอ้จับหมดเลยเหรอครับเนี่ย
จับมาเลย
โอ้ยไม่ต้องมาคิดคุยหรอกมันมีคลิปอยู่
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะเจ๊ปุ๋ยนภามางมปลานะคะเมื่อนี้ งมปลาอีกตามเคยค่ะชีวิตนี้วนเวียนแต่กับปลาแล้วตอนนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นฤดูกาลของปลาค่ะพี่น้องอีเลิกก็ต้องได้ นำเสนอแต่เรื่องปลานี่นะคะ มางมปลาน้ำแห้งค่ะลุยกันเลยค่ะบัดนี้พี่น้องเบิ่งเอาดูหาปลา เต็มหมดค่ะปลาในปลาตะเพียนนะคะ ปลาเข็งบ้างเล็กน้อยนะคะ ลุยกันเลยค่ะ
มือมันเสือ
ได้เลยได้ค่ะพี่น้อง เขาบอกบางคนว่าปลาคือล้อมไปแล้วนะคะก็คือแห่มาจับเอาใช่ค่ะ แต่การจับมันไม่ใช่จับได้ง่าย ๆนะคะ กว่าจะจับได้เถอะโตนะคะพี่น้องไม่มาร้องง่ายๆนะคะกว่าจะจับปลาเดินน้ำได้นะคะปลาไม่ใช่ว่าปลาที่มันอยู่เชื่องๆปลามันก็ลอยไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะนะคะ กว่าจะจับได้ก็ไม่ธรรมดานะคะเป็นวินเหมือนกันนะคะขอบอกแข้งขาโดนตอฟางหมดนะคะ ลืมคิดว่า ในท้องนามีตอฟางเกี่ยวมือนะคะเกี่ยวไหม ก็เลยเสือ ทรงขาสั้นออกมานะคะ ปลาพี่น้องเหมือนนะคะผมก็จะอ่อน เจ๊ปุ๋ยอยากจับได้หมดมือค่ะแบบนี้ฮะ จับได้ไม่เหนื่อยนะคะ ได้ทั้งวัน ไม่ต้องโหงเลย ปลาผลปลาในปะคะนะ ปลาในนะคะ ปลาในกับตัวใหญ่นะครับพี่น้องเพราะปลาเพิ่งปล่อยนะคะอันนี้มันปลาปล่อยนานแล้ว ปลาเพิ่งปล่อยเมื่อตอนเราลงดำนานะคะ ลงดำนาเมื่อกี้นี้พอดำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวกำลังเริ่มเขียวนะคะ เขาก็มาขายปลาเราก็ซื้อมาแล้วก็ลงมาปล่อย นะคะ พอดีแต่ว่าปลานี่คือปลา ตะเพียนกับปลาในปลานิลพวกนี้ปลาพวกนี้มันจะไม่บืนนะคะ มันจะไม่บืนไปไหนนะคะถึงแม้น้ำจะแห้งมันก็อยู่ที่เดิมนะคะมันอยู่มองเก่ามันนั่นแหละมันมีบืนไปทางเลอ นะคะถ้าเป็นปลาช่อนปลาดุกปลาหมอนะคะปลาเข็ง น้ำในแห้งมันก็ต้องบืนไปเลยๆนะคะช่วงนี้นะคะปลากำลังบืนนะคะปลากำลังบืนเลยส่งนี่ ถ้าใครมีหนองมีนาถ้าน้ำเยอะนะคะถ้าเป็นปลาธรรมชาตินะคะ ขุดหลุมไว้ค่ะมันจะเข้าไปอยู่ นะคะแต่นี้ปลาพวกนี้นะ ปลาตะเพียนปลานิลปลาในพวกนี้นะคะมันจะไม่บืนเพราะว่ามันเป็นปลา ที่เรา ปลาผสมพันธุ์เนาะปลาเลี้ยงนะคะมันไม่ใช่ปลาธรรมชาติแต่ว่าปลาอันนี้นะคะที่เจ๊ปุ๋ยจับอยู่ตอนนี้ ปลาตะเพียนกับปลาในเห็นไหมคะกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ปลานี่หลายหลายค่ะพี่น้อง คือตอนนี้ค่ะปลาเนี่ยคือว่าเอามาปล่อยแล้วนะคะไม่ได้ให้หัวอาหารกินนะคะไม่ได้ให้อะไรกิน คือปล่อย ในท้องนาแบบธรรมชาติปลาก็เลยเป็นธรรมศาสตร์นะคะเป็นธรรมศาสตร์แบบเดิมมันไม่ได้กินหัวอาหารนะคะไม่ได้กินหัวอาหารไม่ได้กินอะไรก็กินแต่ตะไคร่น้ำกินแต่กกข้าวกกหญ้ามันนี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นปลากินพืชนะคะ ปลาไม่ต้องว้าวค่ะพี่น้องโอ้ยเจ๊ปุ๋ย เสียดายแต่คำก่อนนะคะ น้องลีก็โอ้ยเห็นไม่ได้ค่ะพาไปยามเบ็ดพาไปยามเบ็ดเช้าหนึ่งนะคะตื่นลงมา เจ๊ปุ๋ยตื่นประมาณตีห้าเนาะตื่นมาปุ๊บเปิดร้านไปอะไรเรียบร้อยนะคะน้องลีมารอแล้วนะคะเพราะว่าบ้านตรงกันนะคะข้างหน้าร้านเจ๊ปุ๋ยกับบ้านน้องลี มาตื่นท่าละค่ะชวนกันไปไปยามปลานะคะปลาที่เสือเบ็ดที่เจ๊ปุ๋ยใส่เบ็ดนะคะชวนแกไปชวน น้องลีไปด้วย ตื่นตั้งแต่เช้าค่ะ ใจเอานะครับเพราะเป็นคนที่ชอบกินปลานะคะน้องลีนะ ผู้สองโตก็ได้นะคะปลาตะเพียนกับประมาณแบบนี้นะคะพี่น้อง เพราะว่าปลาแค่ประมาณ3 เดือนเองนะคะ3 เดือน3 เดือนกว่าๆหูปลา ยังเหลืออีกทั้งหลายนะคะอันนี้แม่นว่าที่ว่าเจ๊ปุ๋ยเอา แล้วก็ยังเหลืออีกนะคะ ไม่ใช่ไม่เหลือนะคะยังเหลืออีกเยอะมากนะคะเดี๋ยวมื้ออื่นนี่ได้ไปงมอยู่แล้วค่ะเพราะวันวางแล้วนะคะมื้ออื่นส่งบ่ายๆก็ได้ไปงมใหม่อีกนะคะอันนี้ไม่ใช่หนองของเจ๊ปุ๋ยไม่ใช่นาเจ๊ปุ๋ยนะคะนาเขานะคะแต่เราไปงมนะคะของเจ๊ปุ๋ยไม่มีนะคะนาเจ๊ปุ๋ยอยู่ไกลค่ะเป็น10 กิโลนะคะไม่ใช่ไม่มีนานะคะมีนาแต่ว่ามันอยู่เป็น10 กิโลนะคะอันนี้นาเขาเรางมค่ะ นะคะ นาเขาเรางมนะคะคือบ่งมนาเองค่ะว่าเจ๊ปุ๋ยคือมีงมเนี่ยมันไม่ได้ค่ะมันไม่ได้ปลาได้แต่นานะคะมันไม่ได้ปลาคุกๆเอา นะคะ เอาค่ะพี่น้องลงทุนลงแรงนะคะก็จะได้แต่ละคลิปต่อเฟื่องทางแข้งทางขานะคะ กลับมาถึงบ้านนะคะต้องได้ทาโลชั่นโอบใส่นะคะไม่ใช่มันแสบนอนไม่ได้หรอกค่ะมื้อแรกนี่ค่ะ แสบอีหลีนะคะไม่ต้องโห เพราะว่าต่อฟางต่อเฟื่องแท่มทิ่มแข้งทิ่มขานะคะวายเมื่อแต่ก็มีความสุขนะคะได้ทำคลิปมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะคะได้ดูนะคะ เจ๊ปุ๋ยจะเป็นคนชอบนะคะหาปลานะคะหาเห็ดหาปลา เธอละซองโตนะครับพี่น้อง
ทำไมหนูเก่งจังเลยครับ
เก่งงานมาเยอะ
โอ้ปลาครับยกปลาเลยครับ เต้นฉลองปลาหน่อยครับ ตึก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  ปลา
ปลาของเขาไปกินเองครับ
กินตัวเดียวเหรอลูก
กินหมอ
กินสองตัว
เดี๋ยวจับเองเข้า
เมื่อยครับพี่น้อง เมื่อยคักเมื่อยแน่ จะยุ่มปลานะครับเปะหมด อากาศที่ไหนคะหนาวบัดสุดท้ายมากับไปลงงมปลานะคะเมย เหออ้อกะบัดสุดท้ายกะฮ้อนคือเก่าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ